ใส่มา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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้าวันนี้อยู่กับ ambmax ก็ได้แบบแต่แม็กซอง ambmax แม็ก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  ออนก็ เล่นมา3รอบแล้วนะ ก็มีกำไรอยู่นิดนึง หมื่นนิดๆนะฮะรวมๆ20,000มา อันนี้เราก็จะแบบเล่นแบบนะ สบายใจนิดนึงนะฮะ ก็คือ ไม่ติดลบแล้ว มาหาเกมเล่นกันดีกว่า เอากำไรไปต่อกำไรนะฮะ อยู่กับ ambmax ก็ได้แบบแต่แม็กซอง ambmax ครับ หาเกมเล่นกัน ไปไหนดีไปไหนดีอยากให้แม่เล่นเกมอะไรมาบอกไว้นะฮะนะฮะ อยากเล่นอีเมดูซ่าอีงูผีอะ อยู่ไหนวะงูผีภาค3งูผี มาอยู่กับ Legend of Perseus ตำนานแห่ง Perseus คำแก้วภาค3นะจ๊ะ ไฮ จะได้ไหมนี่ อีนี่ตอนมันออกมาคือยากสานะ ยากเย็นเข็นใจมาก จะเอากำไรไปต่อกำไรได้ไหมอ่ะ มา scatter 4ตัวขึ้นไปเข้าสู่ feature free game นะฮะ เงียบเงียบสงัดเลยซุ้มเสียง เอ้ย ลงเลย อะไรวะ ดีๆนะคำแก้วนะลูกรัก เฮ้ย ปั่นไม่กีตาลงเลย เอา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 นานเป็นจังหวัดจังหวัด เอาเดี๋ยว เดี๋ยวนะอีสัตว์ คูณก็ไม่ขึ้น ถูกก็ไม่ถูก อะไรก่อน เดี๋ยวนะคะเอฟเฟกต์คูณ15ทำงาน ถูกบ้าง ถูกหน่อย ให้มันได้เรื่องได้ราว หนังหี เฮ้ย น่ารักแท้แอมแม็ก ได้แล้วเอาทุกกรณีอยู่แล้วกูน่ะ ไม่ต้องห่วงกูเอา ให้กูกูก็เอาล่ะเนาะ รอให้มันแดกก่อนหรือไง ให้ผู้ดี อุ้ย เฮ้ยมีกำไรเลยอ่ะ ยังไงดีวะ ยังไงดีวะ ถึงจะเป็นกำไรทั้งดุนแต่ก็อยากได้ มาลองดู ได้แล้วเอานะลูกอย่าเอาสันดานแม่ไปใช้นะคะ ยังไงก่อน มันลงมาเหมือนอุบัติเหตุอะ พี่เกมมันลงมาเป็นอุบัติเหตุเลยอะ แล้วหลังจากนั้นคือแบบ เงียบเชียว ใช้4ตัวลูกซ่าลูก เอ้ยอีตัวนี้ลงยากอยู่นะ อีคาเคนนี่ นั่นไงกลับมาเท่าทุนจนได้กำไรหายไปอย่างลึกลับ นะ เฮ้ย นี่ไง ได้แล้วหนีไปก็จบไปแล้ว พี่เกมมาลงมาเป็นอุบัติเหตุอ่ะ โอ้ยแค่ไหกับแจ็คยังไม่ให้กูเลย อยู่ดีไม่ว่าดี ยังไงก่อน เนาะ รอบแรกเหมือนไม่ตั้งใจอ่ะแบบพลาดอะไรเงี้ยพลาดลงมา โอ้3ตัว ห่ามึง อยู่ดีไม่ว่าดีกูน่ะ อ้าวแล้วยังไงล่ะทีนี้อ้าวบัดที่นี่ เงียบเลย หายผู้ดีแล้วยังไงคูณเยอะไม่ถูก คูณเยอะหยุดเลยสารเลว S แข้ง ยังอยู่ที่ไฮท์พูดเดย์ S เกือบกลับมาเท่าทุนแล้วนะฮะ มีกำไรอยู่ดีๆไม่ว่าดีอ่ะเอาหีมาถูครูดกับหิน มา คูณ13ไปกันต่อครับอยู่กับ ambmax จากจะได้แบบแต่แม็กซ์ต้อง ambmax กับเกมเนี้ย คำแก้วภาค3อีคำแก้ว Height Port Date แจ็คครับ คูณ11ครับ11ค่ะ รอบแรกไม่ตั้งใจลงให้กูละมั้งนี่อาการนี่ดูหลังจากดูสภาพแล้วเห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว เอ้ยได้ก็ไม่เอา ไม่โดนแดกไม่สบายใจมั้งนี่กูนี่ เออ ยังไงลูก อยู่ดีไม่ว่าดี ให้เท่าไหร่ก็เอาแล้วมันก็จบไปแล้วแม่ ไม่ต้องหนังชีวิตอย่างนี้ด้วย อีห่าประหนึ่งเล่นหนังอินเดีย ถึงจะเป็นกำไรทั้งดุนก็ไม่ควรเสียไปนะไม่ควรเสียคืนให้มัน เออ ค่ะ เมื่อย ไม่ต้องมาตอแหลกูอีสัตว์ มึงก็แค่นี้แหละรอบเดียวนี่แหละ ไม่เคยต่อให้เลย แล้วยังไงล่ะ อี เฮ้อ คูณตั้ง20ไม่รู้จักถูกต่อหรอก อีคำแก้ว อีงูผี โอ้โห ลงยากแท้ โอ้ อยู่ดีไม่ว่าดี โทษใครบ่ได้ นอกจากโทษตัวเอง โทษตัวเองเท่านั้น ยังไงก่อน อุบัติเหตุผีล้มทับควยนี่มันจะมีแค่ตอนแรกแบบมาถึงบึ้มแล้วก็ไม่มีอีกแล้วเหรอ ขอปาฏิหาริย์ได้ไหม ปาฏิหาริย์เท่านั้น โอ้ยถูกต่อให้หน่อยก็ไม่ได้ ไปเท่าทุนก็ได้นะเลิกจริงสัญญา นะขอร้องไหว้ล่ะ คำแก้วเอ้ย นี่คำปองแม่มึงไง <laughs> อีคำแก้ว เว้ย คำแก้ว ให้แม่เถอะลูก ให้แม่เถอะ คูณ5ขึ้นไปอยู่ข้างบน จริงๆสัญญา คืนทุนให้ไปอย่างไวจริงๆสัญญา ด้วยเกียรติของเนตรนารี นะลูก ให้แม่เถอะ นะลูก ให้แม่เถอะ คืนให้แม่เถอะแล้วแม่ไปอย่างไวจริงๆสัญญาจริงๆด้วยเกียรติของเนตรนารี อาส คูณ11โอ้ยวายวายลงมาทำไมวายโอวายโอวายเสียชาติเกิดโอวายโอวายเสียชาติเกิดอีสัตว์ คูณ19มันจะถูกให้ไหมเนี่ย หลังจากนี้จะถูกไหมเนี่ย คูณ22ยังอยู่ครับ คืนทุนให้แม่แม่ไปอย่างไวจริงๆสัญญาด้วยเกียรติของเนตรนารีนะลูกนะ นะลูก ขอร้องละไหว้ละจับแทบเท้า ว้าย อีโง่เพ เฮ้ย อีกนิดเดียวลูก คืนทุนมาแม่ นิดนึง นะลูก ไม่คืนทุนให้กูเหรอ อีตอแหล เฮีย แต่ก็อย่างว่าเนาะมันให้แล้วก็เสือกไม่เอา แล้วเนี่ยแม่งหนังชีวิตเล่นเป็นหนังอินเดียอีกแล้วเนี่ย เล่นหนังอินเดียอีกแล้ว ตามล่ากัน35ทะเลทราย ถึงจะเป็นกำไรทั้งดุนแต่ก็ไม่อยากเจ๊งนะ เข้าใจใช่ป่ะ โอ้ ตอแหลอีสัตว์ มึงมันจังไร ฮะ ไม่ต้องไปลุ้นอะ ตัวเดียวในโลก ค่ะ แม่งเอ้ย โอ้ยเมื่อย อยู่ดีไม่ว่าดีอ่ะ อยู่ดีไม่ว่าดี หนังชีวิตไหมล่ะมึง <coughs> หนังชีวิตไหมล่ะมึง ค่ะ ค่ะ อีสันดานหมาลงมาทำไมก่อน อีชาติชั่วตัวเดียวในโลก โอ้ยฟรีเกม2รอบผ่านไปไวเหมือนตอแหลอยู่ดีไม่ว่าดีได้แล้วก็ไม่เอาอีสัตว์เอาหีมาทรมาน โอ้ยกูเมื่อย อีข้ามแก้ว อีงูผี โอ้ยอ่ะ โอ้ยอ่ะ กูเหนื่อยแล้วนะ คำแก้วแม่เหนื่อยแล้วนะลูก ให้สักทีไหม จะให้ได้แล้วไหม ก้อนโตอยู่แค่นั้น เมกะไปไหนลูก ซุปเปอร์ไปไหนลูก เมกะกับซุปเปอร์ไปไหนลูก เฮ้ยลบราค่าฟันกัน 1,000 ปีโอ้โหไหใหญ่มาก ไหใบใหญ่มากว่าสั้น โอ้ สู้กันไปยันลูกบวช จนลูกกูสึกมา มีหลานให้กูเลี้ยง7 ขวบแล้วอีเหี้ย ยังไม่ได้เรื่องเลย อีคำแก้ว ว่าแม่งก็ไม่ได้อีห่ามันให้แล้ว อยู่กับ ambmax กันได้แบบแต่แม็กซ่อง ambmax นะฮะ กับกูพูดได้แล้ว ไม่เอา เลว ไม่พูดว่าอะไรเลว พูดได้คำเดียวเท่านั้นเอ้ย รอบที่3โว้ย คำแก้ว หนูเอายังไงลูก คืนทุนให้แม่ก็ได้ลูกจริงๆสัญญาไปจริงๆนะลูกนะ แม่เหนื่อยแล้วลูก นั่น ถูกซะดีเชียวแต่ไม่มีตัวคูณเลย ค่ะ อีคำแก้ว โอ้ อีงูผีอีงูปีศาจ พวกมึงเฮี้ยมากอ่ะ สันไม่ถูกแล้วแหละ สัน หาป้อคิงหยาง3 รอบผ่านไป ยังไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนแต่อีห่ามันให้ตั้งแต่รอบแรกเลยนะอีเหี้ยไม่เอาอีกกู โอ้ลบลาค่าฟันกัน1,000 ปีผ่านไปไวเหมือนตอแหล สู้กันต่อไปทาเคชิ โอ้ ยังไงก่อน มึงเอ้ยสู้รบกันจนสุดทางละมั้งเนี่ย จะไปสุดทางตรงไหนก่อน ไปสุดทางที่ตรงไหน คืนทุนมาแม่ คืนทุนมาเถอะลูกนะคนดีแล้ว พูดดีก็แล้วพูดร้ายก็แล้ว เออ โอ้โห ยังไงนี่ยังไงนี่ รูดยาว เฮ้ย อีถ้ำแก้ว กูหิวข้าวแล้วนะอีสัตว์ ยังไม่ลงอีกเหรอ แม่งกูได้แล้วกูไม่เอาเนี่ย สันดานมันแก้ไม่หาย <coughs> โรคจิต มา เฮ้ยเอาดีๆนะลูก คืนทุนมาไปอย่างไวจริงๆ ถึงจะไม่ใช่ทุนไปกำไรทั้งดุนก็เถอะ วันนี้กูก็เอาจากแม็กมาเยอะแล้วนะ ก็ยังเข็นกลับมาให้มันแดกอีกเนาะไอ้เหี้ย มันให้เลยนะถ้าแบบกดปุ๊บก็ฟรีลงเลยน่ะ กูก็บ่เอา ห่ามึงเอ้ย อีสัตว์ ได้แล้วก็ไม่เอาขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะได้แล้วเอานะลูก ฝากไว้ด้วย ambmax ชัวร์นะชัวร์แน่ แต่แตกแล้วจะไม่เอาไอ้เหี้ย งงใจ